ทุกคนรู้ไหมครับว่าเงินบาทไทยมีความเป็นมายังไง เดี๋ยววันนี้สัมมะปี๊จะเล่าให้ฟัง เงินบาท สกุลเงินประจำชาติของไทย มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และสะท้อนพัฒนาการทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองของประเทศมาโดยตลอด 1. ยุคก่อนประวัติศาสตร์ การแลกเปลี่ยนสินค้าและสิ่งของ ก่อนศตวรรษที่ 19 ในอดีตกาล ก่อนที่จะมีระบบเงินตราที่เป็นทางการ ผู้คนในดินแดนสยาม ใช้วิธีแลกเปลี่ยนสินค้าโดยตรง หากต้องใช้สื่อกลางก็จะเป็นสิ่งของที่มีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับทั่วไป เช่น เบี้ยจั่น เปลือกหอยทะเลชนิดหนึ่ง และหอยเบี้ย ต่อมา เมื่ออาณาจักรเริ่มก่อตั้ง และมีการค้าขายซับซ้อนขึ้น ก็มีการสร้างเงินตราขึ้นใช้เอง ที่โดดเด่นที่สุดคือ เงินพดด้วง ซึ่งเป็นเงินแท่งโลหะผสม ทุบปลายให้งอเข้าหากัน คล้ายตัวด้วง มีตราประทับแสดงถึงผู้ผลิต เช่น ตราจักร ตราดอกไม้ หรือตราประจำแผ่นดิน นอกจากนี้ยังมีการใช้เงินตราต่างประเทศ เช่น เงินเหรียญของจีนหรืออินเดียในการค้าขายระหว่างประเทศ 2. ยุคปฏิรูป การเปลี่ยนผ่านสู่เงินเหรียญและธนบัตร ปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 สยามมีการค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น เงินพดด้วง ซึ่งผลิตด้วยมือเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการ และยากต่อการจัดการ จึงมีการนำเครื่องจักรมาใช้ในการผลิตเหรียญกษาปณ์แบบใหม่ที่ได้มาตรฐานสากลขึ้นครั้งแรก ใน พ.ศ. 2430 หรือ ค.ศ. 1860 ต่อมาในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อการค้าขยายตัวและต้องพกพาเหรียญจำนวนมาก ซึ่งไม่สะดวก จึงเริ่มมีการออกตั๋วสัญญาใช้เงิน หรือหมาย โดยธนาคารต่างชาติที่เข้ามาดำเนินกิจการในสยาม และรัฐบาลสยามก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของระบบเงินตราที่มีประสิทธิภาพ จึงได้ออกธนบัตรเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2445 หรือ ค.ศ. 1902 โดยใช้เงินบาทเป็นหน่วยมาตรฐานของเงินตราในระบบ 3. ยุคแห่งความมั่นคง การก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทย และเงินบาทในปัจจุบัน กลางศตวรรษที่ 20 ถึงปัจจุบัน หลังจากที่มีการใช้ธนบัตรและประเทศเปลี่ยนระบอบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตย ความจำเป็นในการมีสถาบันกลางที่ดูแลระบบเงินตราและเศรษฐกิจของประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในปี พ.ศ. 2482 หรือ ค.ศ. 1942 ได้มีการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นธนาคารกลางในการออกธนบัตร บริหารจัดการทุนสำรองระหว่างประเทศ และดูแลเสถียรภาพทางการเงินของชาติ ทำให้เงินบาทมีเสถียรภาพและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น เงินบาทในยุคปัจจุบันยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเศรษฐกิจไทย โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการออกธนบัตรและเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ๆ ที่มีเทคโนโลยีป้องกันการปลอมแปลง การปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ทันสมัย และที่สำคัญคือการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล โดยมีระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ และแพลตฟอร์มการเงินดิจิทัลต่างๆ เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ทำให้การใช้จ่ายเงินบาทสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น แม้ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไป แต่เงินบาทก็ยังคงเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าหากว่าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับ